สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาในรูปแบบพอดแคสต์แล้วก็จะเป็นพอดแคสต์ครั้งแรกของผมด้วย เอาล่ะ เข้าเรื่องนะครับ คือถ้าเราพูดถึงวันออกพรรษา สิ่งแรกเลยที่ชาวอีสานแถวๆฝั่งแม่น้ำโขงนั้นจะนึกถึงก็คือบั้งไฟพญานาค นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่อง วันออกพรรษา ตำนานพญานาค แล้วก็บั้งไฟพญานาคนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร ก่อนเราจะมาพูดถึงเรื่องวันออกพรรษานั้น เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าวันเข้าพรรษานั้นคืออะไร แล้วทำไมถึงต้องเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8ของทุกปี คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้จำพรรษาอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอด3เดือนแก่เหล่าพระสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการเผยแพร่ศาสนาไปตามที่ต่างๆ ซึ่งช่วงนี้ก็จะตรงกับช่วงฤดูฝนพอดี จะเป็นไปด้วยความยากลำบากในการเดินทาง และเพื่อป้องกันความเสียหายจากการอาจจะเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้าน และช่วงจำพรรษา3เดือนนั้นเป็นช่วงสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่รวมกันในอาวาสหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ส่วนวันออกพรรษานั้นคือวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษา3เดือนของเหล่าพระสงฆ์ ตามคัมภีร์เรียกว่าวันปวารณาหรือวันมหาปวารณา ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ตามพระวินัยนั้นบัญญัติไว้ว่าเหล่าพระสงฆ์ยังต้องอยู่ในพรรษาในคืนวันนี้ อีกคืนหนึ่งจะไปค้างที่อื่นไม่ได้ ต้องให้ผ่านอรุณเช้าวันใหม่เสียก่อน นั่นหมายความว่าวันออกพรรษาคือวันสุดท้ายของการเข้าพรรษา ไม่ใช่วันออกพรรษาแต่อย่างใด แต่เป็นวันที่ต้องอยู่คืนสุดท้าย จะออกไปค้างแรมที่อื่นได้ก็ต้องรอวันถัดไป ซึ่งก็คือวันแรม1ค่ำเดือน11ถึงจะออกไปได้ การปวารณาถือเป็นข้อปฏิบัติตามพระวินัยสำหรับพระสงฆ์โดยเฉพาะ คือให้โอกาสแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ร่วมกันตลอด3เดือน สามารถว่ากล่าวตักเตือน ชี้ข้อบกพร่องแก่กันได้โดยเสมอภาค เพราะในระหว่างเข้าพรรษานั้น พระสงฆ์บางรูปก็อาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข การให้ผู้อื่นว่ากล่าวได้ตักเตือนได้ ทำให้รู้ข้อบกพร่องของตน และยังเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันด้วย แล้วอีกอย่างเมื่อถึงวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยนิยมไปทำบุญตักบาตรเรียกว่าบุญเทศกาลบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรเทโว เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติที่กล่าวว่า พระพุทธเจ้านั้นเสด็จกลับจากเทวโลก ลงมายังโลกมนุษย์หลังจากโปรดเทพบุตร อดีตก็คือพุทธมารดาหรือพระนางสิริมหามายาตามที่เรารู้นั่นแหละครับ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่ 7 เสด็จลงมายังเมืองสังกัสสะ พร้อมกับทรงแสดงไตรโลกวิวรณปาฏิหาริย์หรือทรงแสดงเปิดโลกทั้ง 3 ก็มีสวรรค์นรกและก็โลกนะครับ ตามที่เขาบอกว่าในการที่ทรงเสด็จลงจากเทวโลก ได้มีเนินอันเป็นเดียวกันจนถึงพรหมโลก เมื่อทรงแลดูข้างล่างสถานที่นั้น ก็มีเนินอันเดียวกัน จนถึงอเวจีมหานรก ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียง จักรวาลหลายแสนก็มีเนินเป็นอันเดียวกัน เทวดาก็เห็นพวกมนุษย์ แม้พวกมนุษย์ก็เห็นเทวดา สัตว์นรกก็เห็นมนุษย์และเทวดา ต่างก็เห็นกันเฉพาะหน้าทีเดียว พอรุ่งขึ้น คือวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ชาวเมืองจึงพากันทำบุญตักบาตรเป็นการใหญ่เพราะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาถึง3 เดือน การทำบุญตักบาตรวันนั้นจึงได้ชื่อว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ส่วนเทโวโรหณะหมายความว่า คือการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเล่าว่าพระอินทร์ทรงนิมิตบันได3อย่างถวายคือ บันไดทอง บันไดแก้วมณี และบันไดเงิน ส่วนบันไดพาดอยู่ยอดเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมรุ เชิงบันไดอยู่ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร เวลาเสด็จลงทรงบันไดแก้วมณี เหล่าเทวดาลงทางบันไดทอง และเหล่ามหาพรหมนั้นลงทางบันไดเงิน เรียกการเสด็จครั้งนั้นว่าเทโวโรหณะ นี่ก็คือวันออกพรรษาแบบคร่าวๆนะครับ แล้วพญานาคล่ะ เกี่ยวยังไง ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพญานาคนั้นคืออะไร ตามตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคนะครับ มีความเก่าแก่มาก ดูท่าว่าจะเก่าแก่กว่าพระพุทธศาสนาอีกด้วย สืบค้นได้ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าเขา จึงทำให้มีงูชุกชุม ด้วยลักษณะทางกายภาพของงูนะครับ คือมีพิษร้ายแรง จึงทำให้มนุษย์นับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองู ต้นกำเนิดความเชื่อก็น่าจะอยู่ที่อินเดียนั่นแหละครับ คือมีนิยายหลายเรื่องเล่าถึงพญานาค โดยเฉพาะหนึ่งในสองมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียนั่นก็คือมหาภารตะ ซึ่งถือว่าพญานาคนั้นเป็นปรปักษ์ของพญาครุฑ ส่วนในศาสนาพุทธของเราก็มีนะครับ ก็ได้เล่าไว้อยู่หลายตอนก็เช่นกัน คือตามตำนานนะครับ พญานาคนั้นมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เช่นหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรม มีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้อทุปปาลนิโคธไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่ 7 วัน พร้อมกันนั้นมีฝนตกประกอบไปด้วยลมหนาว อยู่ตลอดทั้ง 7 วันเลยนะครับ และได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาวงด้วยขด 7 รอบนะครับ พร้อมกับแผ่พังพานปกพระพุทธเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนและลม หลังจากฝนหยุดแล้วก็คลายขดออก แปลงเพศเป็นมานพยืนเฝ้าอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าด้วยแรงศรัทธา ด้วยความเชื่อดังกล่าว จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปก แต่ก็มักจะสร้างแบบพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนตัวพญานาค ซึ่งจะดูเหมือนว่าพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างาม หรือทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา แล้วความเชื่ออีกอย่างคือพญานาคสะพานหรือสายรุ้งที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ ความเชื่อที่ว่าพญานาคกับรุ้งเป็นอันเดียวกันนะครับ คือสะพานเชื่อมโลกกับสวรรค์นั่นเอง พญานาคที่ราวบันไดหรือนาคสะดุ้ง ตามราวบันไดโบสถ์ตามวัดต่างๆนั้นก็สร้างขึ้นตามความเชื่อ บันไดนาค ที่ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์โดยบันไดแก้วมณีที่พระอินทร์เนรมิตขึ้น ก็มีพญานาคสองตนเอาหลังหนุนบันไดไว้ และก็ยังมีเรื่องพญานาคมาขอบวชกับพระพุทธเจ้าอีก ที่พวกเราก็รู้จักกันดี จนเป็นที่มาของคำว่าบวชนาค ส่วนลักษณะของคุณสมบัติของพญานาคนั้นคือ เป็นงูใหญ่มีหงอน ในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลส ความชั่วร้าย ตรงข้ามกับของตะวันออก ที่ถือว่างูใหญ่หรือพญานาคหรือมังกรนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆเลยนะครับ เช่น พระอนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุ หรือพญานาควาสุกีที่พันอยู่รอบคอของพระศิวะ เป็นต้น พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์นะครับ ที่มีคุณสมบัติพิเศษมากมาย อย่างเช่น แปลงร่างได้มีอิทธิฤทธิ์ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงนาคที่ชื่อทลชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก ก็จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบกเท่านั้น และนาคที่ชื่อชลชะ แปลว่าเกิดจากน้ำก็จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น พญานาคถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ในสภาวะ 5 อย่างนี้ จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่ก็คือ ขณะเกิด ลอกคราบ สมสู่ นอนหลับโดยไร้สติ และก็ตอนตายก็จะกลับเป็นงูใหญ่เช่นเดิม แล้วก็ พญานาคยังมีพิษร้ายแรง สามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 64 ชนิดเลยนะครับ ซึ่งตำนานก็เล่าว่าสัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด หรืออื่นๆที่มีพิษได้ด้วยเหตุที่ว่านาคได้คายพิษทิ้งไว้ แล้วพวกงูก็ไปเลีย พวกที่มาก่อนก็เอาไปมาก พวกที่มาหลังเช่นแมงป่องกับมดได้พิษน้อย แค่เอาหางไปป้ายเศษพิษ พวกนี้จึงมีพิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษทุก 15 วันนะครับ พญานาคนั้นอาศัยอยู่ใต้พื้นดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์นั้นมีเทพอาศัยอยู่ ลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นกัน ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอาศัยอยู่นั้น ลึกลงไปใต้ดิน 1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์เลย พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้นะครับ แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ก็ได้ เมื่อนาคตั้งท้อง จะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู บ้างก็เกิดจากครรภ์ บ้างก็มีทั้งในน้ำและบนบก มีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ รูปร่างสวยงาม สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ได้ และนี่ก็คือตำนานคร่าวๆเกี่ยวกับพญานาคและก็ลักษณะของพญานาคนะครับ แล้วส่วนบั้งไฟพญานาคล่ะคืออะไร เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษายังไง ตามความเชื่อของคนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ เชื่อว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการไถตัวของพญานาค และมีพญานาคอาศัยอยู่ ตามตำนานเล่าว่าในวันออกพรรษานั้น หรือวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขง ต่างก็ชื่นชมยินดี จึงฉลองสมโภชด้วยการจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับมาของพระพุทธเจ้านะครับ จนกลายเป็นประเพณีทุกปี ลักษณะก็คือลูกไฟสีแดงอมชมพูไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีเปลว ขึ้นตรงไม่โค้ง และจะดับกลางอากาศ ขึ้นสูงไม่เกิน 2-3 วา ถ้าสูงสุดก็จะประมาณต้นตาลโตนดนะครับ แบบนานๆจะขึ้นที แต่ใช่ว่าลูกไฟจะขึ้นแค่แม่น้ำโขงนะครับ ตามห้วยหนองคลองบึงก็ขึ้น คนสมัยก่อนนั้นเห็นแล้วก็เฉยๆ เพราะเห็นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว สมัยก่อนนั้นไม่ได้เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟผี แต่พอมายุคหลังๆที่บวกกับการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วย จึงโยงเข้ากับตำนานเลยเรียกว่าบั้งไฟพญานาค ไอ้ส่วนเรื่องบั้งไฟพญานาคนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ เพราะโดยส่วนตัวของผมแล้วเชื่อว่าความเชื่อศาสนาการเมืองนั้นมันคือเรื่องละเอียดอ่อน มันพูดยากครับ ตัวอย่างเช่นกระแสของหนัง 15 ค่ำเดือน 11 ในปีพ.ศ. 2545 ซึ่งแตกออกเป็น2สายอย่างชัดเจนเลยนะครับ แถมยังมีวลีเด็ดติดมาด้วยนะครับจากหนังก็คือ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ หรือเชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อ เอาล่ะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดนั้น ถ้าใครอยากจะอ่านผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนวันนี้ ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ